สวัสดีครับ สิทธิกร สายวุฒิกุลนะครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่สาขาวิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ครับ และตอนนี้เนี่ยก็เป็นประธานโครงการวิจัยนะครับ ในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมการป้องกันโรค และอัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของบุคลากรในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารร่วมกับอาจารย์ศุภรัตน์ แป้นโพกลางนะครับ ก็ได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยรังสิตครับ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะครับ ก็สืบเนื่องจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยก็มีผลกระทบนะครับ ต่อทางด้านร่างกายจิตใจนะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตของผู้คนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องทำการศึกษาเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมการป้องกันโรค แล้วก็อัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของบุคลากรในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะครับ เพื่อนำข้อมูลจากการวิจัยเนี่ยไปออกแบบและพัฒนาแนวทางในการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพ และพฤติกรรมการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในบุคลากรโรงงานอุตสาหกรรมอาหารนะครับ แล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร ครอบครัวและชุมชนได้อย่างเหมาะสมครับ วัตถุประสงค์ของโครงการวิจัยนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะศึกษาความรอบรู้ด้านสุขภาพ พฤติกรรมการป้องกันโรค และอัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ด้วยวิธีการตรวจ เอ ที เค โดยประยุกต์ใช้กรอบแนวคิดความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับ มาใช้เป็นกรอบแนวคิดในการศึกษาครั้งนี้ โดยความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยเป็นทักษะทางปัญญา และทักษะทางสังคมที่เป็นตัวกำหนดแรงจูงใจ และความสามารถเฉพาะบุคคลในการเข้าถึง ในการทำความเข้าใจ และใช้ข้อมูลเพื่อให้เกิดสุขภาพที่ดีนะครับ จำแนกเป็น สาม ระดับก็คือความรอบรู้ด้านสุขภาพขั้นพื้นฐาน ความรอบรู้ด้านสุขภาพขั้นปฏิสัมพันธ์ และความรอบรู้ด้านสุขภาพขั้นวิจารณญาณครับ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยก็คือบุคลากรในโรงงานอุตสาหกรรมอาหาร บริษัท ซี ซี Auto Parts จำกัด อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โดยคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจง แล้วก็มีเกณฑ์ในการคัดเข้า และเกณฑ์ในการคัดออกที่ชัดเจน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ประกอบไปด้วยแบบสอบถามข้อมูลส่วนบุคคล แบบประเมินความรอบรู้ด้านสุขภาพ และอัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit ซึ่งเครื่องมือเนี่ยได้รับการยอมรับและมีคุณภาพของเครื่องมือในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ครับ ผลการวิจัยนะครับพบว่าบุคลากรระดับปฏิบัติการในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมีความรอบรู้ด้านสุขภาพและพฤติกรรมการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับมากนะครับและความรอบรู้ด้านสุขภาพเนี่ยมีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในระดับปานกลางอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ และอัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยไม่พบความสัมพันธ์กับความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับแต่ว่ามีความสัมพันธ์กับพฤติกรรมการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับผลการศึกษาในครั้งนี้นะครับชี้ให้เห็นว่าการศึกษาแล้วก็การส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในบุคลากรของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับอันจะช่วยให้บุคลากรในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารเนี่ยมีพฤติกรรมสุขภาพนะครับและการป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยที่ดีขึ้นนะครับอันจะช่วยลดอัตราการติดเชื้อนะครับแล้วก็การแพร่กระจายไปสู่ชุมชนแล้วก็ครอบครัวได้ครับสำหรับข้อเสนอแนะแล้วก็การนำผลการวิจัยไปใช้เนี่ยก็คือ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติการพยาบาลนะครับก็ช่วยให้ผู้วิจัยเนี่ยสามารถนำข้อมูลและผลการวิจัยเนี่ยไปใช้ในการออกแบบแล้วก็พัฒนาแนวทางในการส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพส่งเสริมพฤติกรรมการป้องกันโรคในบุคลากรโรงงานอุตสาหกรรมอาหารและด้านการศึกษาวิจัยเนี่ยก็สามารถที่จะนำผลการวิจัยและตัวแปรที่เกี่ยวข้องนะครับไปใช้เพื่อทำนายหรือออกแบบโปรแกรมเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในบุคลากรโรงงานอุตสาหกรรมอาหารในระยะยาวได้ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทางสถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้สนับสนุนทุนในการศึกษาวิจัยนะครับทำให้เราได้ทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรอบรู้ด้านสุขภาพพฤติกรรมการป้องกันโรคและอัตราการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในบุคลากรโรงงานอุตสาหกรรมอาหารครับ